สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแกะกล่องปืนที่ส่งมาขายนะครับ ก็มีด้วยกันสองกล่องนี้นะครับ อันนี้เป็นกล่องแรกนะครับ ยังไม่มีรอยการแกะมานะครับ โอเค ตัวนี้นะครับเป็น ดับเบิลยู อี นะครับ เป็น ดับเบิลยู อี นะครับ ตัว หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ นี่นะครับ ก็สภาพสวยเลยนะครับ อันนี้ผู้ขายบอกว่า ซื้อมา ไม่เท่าไหร่ครับ เล่นไม่เท่า เล่นไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวมาลองทดสอบกันนิดหน่อยก่อนนะครับ อันนี้แค่ทดสอบยิงเปล่านะครับ แก๊สไม่รั่วนะครับ ไม่มีกระสุนนะครับ สไลด์ค้างนะครับ เดี๋ยวผมเติมแก๊สไปน้อยนะครับเมื่อกี้นี้ อ่า นี่นะครับ ขออนุญาตถอดให้ดูด้วยนะครับ นิดนึง ส่วนรีวิวละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนึงเนาะ นี่นะครับ ประมาณนี้ สภาพสวยนะครับตัวนี้ สไลด์ก็ยังไม่ค่อยมี รอยเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เป็น ดับเบิลยู อี นะครับ เป็นงานไต้หวันนะครับ เผื่อท่านใดที่สนใจอยู่นะครับ ก็ ค่อยสอบถามกันเข้ามาอีกทีหนึ่ง หรือว่าจะรอรีวิวตัวเต็ม อีกทีก็ได้เนาะ ตอนนี้เรามาให้ดู คร่าวๆกันก่อน โอเค ตัวแรกผ่านไปนะครับ เป็น ดับเบิลยู อี นะครับ ตัวที่สองนะครับ นี่ก็ยังไม่มีรอยการเปิดนะครับ มีการ ใส่รัดไว้อย่างดีนะครับ โอเค ห่อมาค่อนข้างดีนะครับกล่องนี้ ทุลักทุเลนิดนึงครับห่อหลายชั้นเลย ค่อยๆแกะ ดูไปพร้อมๆกันนะครับ หลายชั้นมาก โอเค เปิดจากด้านนี้ อ๋อ มีห่อกันกระแทกมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นอ่า ถ้าจำไม่ผิดลูกค้าแจ้งว่าเป็น เทอร์เซลนะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ให้ดูเนื้องานอีกทีนะครับ ตัวนี้ก็สภาพถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ แมกกาซีน โอเค เดี๋ยวเรามาลองทดสอบ กันด้วยนะครับสำหรับกระบอกนี้ อันนี้เสียง เสียงแก๊สจากกระป๋องนะครับ กระป๋องเออวาล์วไม่ค่อยดี จุกเติม ตัวนี้นะครับ แก๊สไม่รั่วไม่ซึมนะครับ อันนี้ไม่มีลูกนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ โอเคนะครับกระบอกนี้ เดี๋ยวมาถอดให้ดูเหมือนกันสำหรับกระบอกนี้นะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ถือว่าโอเคเลย ก็สองกระบอกนี้นะครับ เป็นสองกระบอกที่เข้ามาใหม่นะครับ ในวันนี้นะครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่เป็นวันเสาร์นะครับ เดี๋ยวเพื่อตอนค่ำๆจะลง คลิปให้ดูกันนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดตามไปก็ได้ครับ แต่ถ้าจะดูรีวิวเต็มๆเนี่ยอาจจะเป็น วันพรุ่งนี้นะครับ วันอาทิตย์เดี๋ยวจะมาทดสอบยิงให้ดูกันนะครับ ก็ถ้าชอบสองตัวนี้ครับ ก็ฝากกดติดตามมาเลยครับ จะได้ได้มาดูรีวิวเต็มกันนะครับ สองตัวนี้ครับ ตัว Tercel นะครับ หนึ่งเก้าหนึ่ง แล้วก็ตัว ดับเบิลยู อี นะครับ นี่นะครับ หรือว่ายังไม่ชอบนะครับ ก็กดติดตามไว้ก่อนก็ได้ครับ เผื่อมีตัวที่ชอบเข้ามานะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยครับ สวัสดีครับ